สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุคนนะครับ วันนี้ก็นะครับ เจ อาร์ มาแล้วพี่น้องครับ เจ อาร์ มาแล้วนะครับ อยู่กับช่อง เจ อาร์ สุริยะ Channel คือเก่าแล้วก็คือเดิมนะพี่น้องเดี๋ยวหลังจากที่หายหน้าหายตานะครับไปนานนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับลงนะครับช่อง YouTube เลยพี่น้องครับ ก็คือมีภารกิจนะครับไปลองไปล่ำครับพี่น้องช่วงหนึ่งแล้วก็รถตอนนี้คือรถก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็ อ่าเกิดอุบัติเหตุรถกำลังเอาเขาเข้มพี่น้องครับทั้งคู่กรณีก็ได้ได้เคลียร์กันแล้วนะครับ คือ รถเฮาอันมาในเส้นตรงแล้วล่ะแต่ว่า อ่าเพิ่นขับรถตัดหน้ารถนะครับใครแต่ว่า เจ อาร์ บ่บ่ชนเสาไฟฟ้าพี่น้องครับ เกือบเหลือแต่ชื่อเกือบบ่ได้ไปร้องไปรำให้พี่น้องเบิ่งได้เดี๋ยวนี้ มื้อนี้ก็มาทักทายพี่น้องครับนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะครับช่อง YouTube เจ อาร์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับอ่าหลังจากนี้ไปก็คือรถก็ส่งเข้มน่าจะ อ่าถามทางช่างแล้วช่างบอกว่าอาจจะไม่เกินสองอาทิตย์นะครับก็สิ อ่าไปรับรถมาคือเก่าพี่น้องก็สิเข้ม เนาะแล้วก็ว่ากันไปนะครับอุบัติเหตุนะครับไม่มีใครอยากเกิดขึ้นก็จังใดมันก็ต้องเกิดคือเก่า เอาขวดหนึ่ง เอาไปเพื่อลายเถอะ เนี่ยตอนนี้เราก็อยู่นะครับ ที่โกดังของ เอ เค Concert นะฮะ ไปคุยธุระคุยอย่างแล้วแล้วก็เลย มา นอนเศร้าเมยเศร้ามีแห้งซะก่อนนะครับก่อนที่เราจะกลับบ้านนะครับกะพุละ ก็จะได้เข้ามาอีกคือวัน วันมาเอารถออกจาก อู่นะครับพอซ่อมอู่คันซ่อมศูนย์ก็คือสีเดียวดน ยันบ่ได้ไปล่ำ แต่นี่ก็ยังอุกอัง เนาะ กลับมาเศร้าเมยเศร้ามีแห้งก่อนพี่น้องหลังจากเมื่อพอบันแดด เราแว้นมานะครับเราขี่มอเตอร์ไซค์มาตอนนี้ก็อยู่ นี่ สระป่าไร่ล่ะเขาเลี้ยงป่าเผื่อมีนกปลาดุกบ่ มีหัวอาหารมันไหม เดี๋ยว
เธอมาดูอันนี้เองนี่มา
ไหน น้องๆมานี่ก่อนเร็วๆเบิ่ง
เออจะมันละฟังคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวอัน
มึนคือหยัง
เฝ้าอาหารก่อนพี่น้องครับมามากินแนวกินก่อนอันนี้คือแนวกินได้พี่น้องโอ้โรแลนอันนี้คือแนวกินเด้อพี่น้องนะครับเฝ้าเฝ้าแนวกินโอ้มันไปแล้วนู่น มันน้ำลังไปเลยได้พูด อ่าอันนี้ก็คือแนวกินนะครับ เราอยู่ที่กระท่อมนะครับหลังหน้าโกดังนะครับของ ของพี่สาวนะครับ ก่อนสิเมื่อเดี๋ยว ให้พี่น้องเบิ่งกันป่าก็ไปเลี้ยงป่า ตัวนี้ข่าวอาหารปลากินเลย นะครับเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จะมาไหม อืมเบิ่งโลดพี่น้อง มันปลาอะไรบ้างนี่มันมีแต่ปลาดุก ก็มีโอ้มีปลาดุกปลานิลมีปลาหลายๆปลาเลยพี่น้อง ลมก็บรรยากาศลมเย็นดีนะครับ ลมเย็นเย็นเพราะว่ามันอยู่หลัง หลังเทคโน เทคโนโลยีนะครับหลังราชมงคลเทคโนโลยีของ เอ่อ หลังราชมงคลอำเภอพังโคนพี่น้องครับโกดังเพิ่น อยู่พี่ละอยู่กะอยู่ในป่า น้องขึ้นมากินมากินหัวอาหารนะครับ บ่ย้านฮอดคน บ่อนั้น สิเป็นกบบ่โอ้คือสิบ่แม่นกบดอก ก็ตัวนี้มาทันใหญ่มาก มาเด้อพี่น้องครับหมดก็ขึ้นฮอตโต๊ะ อ่าแล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังกิน สุกี้อ่าเจียวฮ้อนนะครับนี่ เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยเจียวฮ้อน นี่ก็ นี่ครับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเจียวฮ้อนอย่างดีแล้วก็ อ้ำทีเนี้ย เจียวฮ้อนสูตรเนี่ยพี่น้อง อร่อยนะครับ ตั้งแบบเดือดแห้งๆเลยอ่ะ ฝนแบบคักเลย เป็นเจียวฮ้อนสูตรโนน โนนสะอาดนะครับ หอม ฟังแต่เสียงฟังแต่เสียง คุณน่ะ อันนี้เนื้อก็จนเปื่อยอันผักก็จนเปื่อยหมดแล้ว ตอนนี้ก็คือ กินอิ่มแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ จะนอนพักผ่อนนะครับสักงีบแล้วก็จะเดินทางนะครับ อ่ากลับ กลับบ้านนะครับ ไปพักผ่อน เบิ่งตาก็จนแดงตื่นแต่แต่เช้าๆนอนก็ บ่อิ่มตื่นแต่เช้า ขับรถมาเฮ็ดธุระ อีก ยี่สิบประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าโลยี่สิบโลนี่แหละนะครับจากบ้านมานี่ จากบ้านมาเฮ็ดธุระนะครับตอนนี้ก็ อิ่มแล้วอิ่มกันทั่วหน้าแล้วก็จะกลับบ้านแล้วก็จะไปแวะซื้อของให้ คุณพ่อกับคุณแม่ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากตอนพี่น้องเอาไว้สมิงเขาเอาไว้พอกันคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ